สวัสดีเพื่อนครับกลับมาพบกับสแตมมาลีแล้วครับที่ร้านปอนภัสรัตนาธิเบศครับวันนี้พามาชมครับ Isuzu MU-X ครับป้ายแดงเพิ่งออกจากศูนย์เลยนะเข้ามาจัดชุดใหญ่กันอีกแล้วล้อยางโช้คนะครับสำหรับคันนี้ครับลูกค้าเลือกใช้เป็นล้อ Lenso นะครับขอบ 29 นิ้วเนาะเป็นลาย Valor นะครับออฟเซ็ต12 นะสี satin black นะครับข้างหน้าผมรัดด้วยยาง 265 50 20 ครับ Lenso Tire เป็นรุ่น RT07 นะครับผมตัวหนังสือสีขาวนะครับดอก AT นะพร้อมชุดโช้คนะครับด้านหน้าผมเป็น Profender Queen Series นะครับปรับ 16 ระดับนะครับพร้อมสปริงด้านหลังใช้เป็น Piggyback นะครับปรับ 8 ระดับนะส่วนสูง standard นะครับผมเดี๋ยวติดตั้งกันใน Isuzu MU-X ด้านหลังผมนะครับคันนี้สีดำนะจะออกมาหล่อขนาดไหนครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาไปชมครับเพื่อนๆไปติดตามกันเลยไปครับไปติดตามกัน แล้วก็เรียบร้อยกันไปครับสำหรับ Isuzu MU-X ป้ายแดงของเราคันนี้นะครับติดตั้งล้อ Lenso Valor นะครับขอบ 29 นิ้วนะ off 12 นะครับสี satin black พร้อมประกบกับยาง 265 50 20 Lenso Tire นะครับ RT07 พร้อมกับชุดโช้คนะครับ Queen Series นะครับผมและหลัง Piggyback ปรับ8ระดับจาก Profender นะครับผมใครอยากหล่อแบบนี้ครับเหมือน MU-X คันนี้ครับติดต่อเข้ามาเลยครับที่ร้านปอธนพัฒน์รัตนาธิเบศนะครับมีไลน์แอดกับเบอร์โทรนะครับติดต่อเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เนาะสำหรับคลิปหน้าครับจะพาไปชมผลงานของทางร้านแบบไหนกันต่อครับหรือมีแนะนำรีวิวสินค้าตัวไหนกันต่อเดี๋ยวไว้ไปติดตามชมกันครับที่แฟนเพจนะครับปอนภัสรัตนาธิเบศนะครับหรือใน YouTube นะแล้วก็ใน TikTok นะครับฝากติดตามกันด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ